และในที่สุดก็มาจนได้นะครับสำหรับตัวรถคันใหม่ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงรถคันนี้กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ซึ่งรถในครั้งนี้จะมีทั้งหมดอยู่ 2 แบบด้วยกัน ก็คือตัว Robust ที่เป็น UAC และก็ตัว Warp นะครับที่เป็น Coupe ซึ่งจะมาทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับ สีธรรมดา 2 สี และก็สีพิเศษ 1 สีนะครับ ความต่างและความ Exclusive ของรถ Collection นี้นะครับ ก็คือ 1 เลย มันเป็นรถที่ PUBG ดีไซน์ขึ้นมาเองทั้งหมดเลย และเป็นรถที่มี Kill Feed เป็นอันแรกของเกมเลยมั้งในเซิร์ฟ Global คิดว่าอย่างนั้นนะถ้าจะไม่ผิด เมื่อเราเหยียบโดนคนเมื่อไหร่ มันก็จะมีเอฟเฟกต์ Kill Feed แบบนี้เลยนะครับ โคตร cool แต่ก็คงใช้ได้ยากนิดหน่อย แต่นั่นแหละนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีทางด้านของตัวเอฟเฟกทั่วไปเนาะ ถ้าเกิดเป็นคันธรรมดาก็จะมีเสียงเพลง แล้วก็ทีม broadcast เมื่อเราเข้ามาในหน้าล็อบบี้ และสำหรับตัว Exclusive นะครับ ก็จะมีเหมือนกันทั้งหมดทุกอย่างเลยนะครับสำหรับตัวธรรมดา เพิ่มเติมก็คือ เกิดบนเกาะเกิดและก็กระโดดเป็นร่มชูชีพด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นตัว Robust หรือตัว UAC ผมคาดเดานะย้ำนะครับว่าคาดเดาว่ามันน่าจะเหมือนกับทางด้านของตัว Koenigsegg ตัว 4 ที่นั่งฮะ Gemera มั้งถ้าผมจำไม่ผิด ซึ่งถ้าเกิดคนโดดนะครับเป็นคนใส่รถคันนี้มาด้วย และก็ใช้ในการโดดร่มด้วยนะครับ และเพื่อนอีก 3 คนนั้นโดดตามคนคนนั้นอยู่ ทั้ง 3 คนนั้นนะครับก็จะนั่งอยู่ในรถเดียวกันเหมือนกันนะหรือก็คือทั้ง 4 คนนั่นแหละจะนั่งอยู่ในรถคันเดียวกัน อันนี้คือการคาดเดานะ แต่คนนำโดดจะต้องเป็นคนที่มีรถคันนี้นะครับ และจะเป็นเฉพาะตัว Exclusive เท่านั้นนะครับ และใช่ครับ ระดับแดงก็จะแพงนิดนึงนะ มันใช้ถึง 3 ตัวด้วยกัน ระหว่างที่คันธรรมดาใช้เพียงแค่ 1 ตัว และถัดมานะก็จะเป็นทางด้านของตัวคูเป้ที่จะมีทั้งหมดอยู่ 3 สีเหมือนกัน ธรรมดา 2 สีนะครับ Green และ Dawn และตัวพิเศษ Universal ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ เหมือนทางด้านของตัว Robust เลย มีเอฟเฟกตัว Kill Feed มี Spawn Island แล้วก็มี Parachute นะครับ หรือตอนโดดร่ม แต่คันนี้นั่งได้แค่ 2 คนนะ ตอนโดดร่ม เพราะงั้นแล้วก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับ เหรียญพวกนี้นะครับสำหรับใครที่ได้มาจริง ๆ หรือบังเอิญได้มา และไม่ได้ชอบรถคันพวกนี้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องแลกนะ สามารถเก็บไว้ได้นะครับ และมันจะย่อยกลายเป็นเหรียญพวกนี้ หรือว่าเราสามารถมาแลกตรงนี้ได้เลยนะ ณ ตอนนี้นะครับเขามีให้แลกแล้วนะ ซึ่งจริงๆแล้วสมัยก่อนผมก็บอกแทบจะทุกคลิปอยู่แล้วเมื่อรถคันใหม่มาว่า เราไม่จำเป็นจะต้องแลกเราสามารถเก็บไว้แลกในอนาคตได้ แต่คนที่เชื่อผมก็มีค่อนข้างน้อย แล้วก็อาจจะเข้าใจแหละเพราะมันไม่ได้มีบอกในเกมมันก็เลยทำให้คนไม่ค่อยที่จะเชื่อใจกันเท่าไหร่ แต่จริงๆมันก็เป็นอย่างนั้นตั้งแต่ยุคแมคลาเรนหรือรถคันแรกแล้วนะครับ ผมก็บอกมาโดยตลอดนะ ก็ดีแล้วแหละครับที่เขามีให้แลกคนจะได้มั่นใจมากขึ้นนะครับ สามารถมาแลกเป็นเหรียญของขวัญและสะสมไว้ในอนาคตเพื่อที่จะแลกรถที่เพื่อนๆชอบได้เหมือนกันนะครับ หรือจะสะสมไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะสามารถแลกตัวท็อปได้ก็ทำได้เหมือนกันนะ เพราะว่าพวกรถ Exclusive พวกนี้ใช้เหรียญอันเดียวกันหมดเลยนะครับกำลังหาร้านเติมเกมอยู่หรือเปล่า ผมขอแนะนำ Stella Gold Plus ร้านเติมเกมราคาถูก เติมเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านเองใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น ซึ่งทางร้านเองก็รับเติมเกมอื่นๆ อีกมากมายด้วยนะ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลย และอย่างสุดท้ายที่ผมจะขออธิบายก่อนสุ่มนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการสุ่มนะครับหรือถ้าเกิดใครอยากข้ามไปนะตอนสุ่มก็สามารถข้ามได้นะทุกๆ ครั้งที่เรากดเริ่มนะครับเราจะต้องเสียการแลกข้าว 60 UC นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วมันก็จะสุ่มไปเลยว่าเราจะได้ speed ระดับที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 อะไรก็ว่าไป แต่จะมากสุดได้แค่ 3 ขั้นเมื่อเราข้ามขั้นไปขั้นถัดไปนะครับมากสุด 3 ขั้นนะซึ่งแต่ละขั้นนั้นก็จะมีโอกาสที่ต่างกันไป ตั้งแต่การเพิ่มระดับขั้นที่1นะครับ 81% ไป 2 ขั้น 18% และไป 3 ขั้น 1% ทุกครั้งที่เราทำการข้ามขั้นไปเรามีโอกาสทั้ง 3 รูปแบบนี้เลยนะครับ แต่แน่นอนนะครับว่ามันก็ไม่ได้ดีเสมอไป เพราะหลังจากที่เพื่อนๆแลกเข้าไปแล้ว และอยู่ในช่วง speed ตั้งแต่ 1 ถึง 7 นะครับ ทุกครั้งในการตีบวกมีโอกาสแตก ถ้าว่าเพื่อนๆกดแบบฟรีนะ ซึ่งโอกาสแตกนั้นสูงถึง 80% เลยนะ โอกาสแตกแล้วไม่ใช่ว่าเราจะหยุดที่นะตรงนั้นเราได้ของรางวัลอันนั้นไปนะครับ แต่ว่าเราจะลดขั้นตัวเองตั้งแต่ 1 ถึง 2 ขั้นด้วยนะ เอาง่ายๆก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่ระดับ 7 ใช่ไหมครับ แล้วอยากสุ่มไประดับ 8 แล้วแบบสุ่มแบบฟรีอ่ะเพราะว่า UC ไม่พอนะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนแตกขึ้นมา เพื่อนๆก็จะลดตัวเองนะครับไประดับ 6 หรือ 5 และก็ต้องบังคับรับของรางวัลอันนั้นไปเลย โดยที่ไม่มีโอกาสได้สุ่มต่อนะครับ แต่สำหรับใครที่โชคดีนะครับได้ไปต่อนะ โอกาส 20%นั้น เมื่อเราทำการกดฟรีและติด 20%นั้นนะครับ เพื่อนๆมีสิทธิ์ที่จะข้ามขั้นได้ตั้งแต่ 1-3 เหมือนกัน และโอกาสก็เท่ากันหมดเลยนะ 81% 18% และ 1%นะครับ ก็โดยรวมแล้ววิธีการเล่นก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ และถ้าเกิดถามว่าพี่ในแต่ละรอบจะต้องเสีย UC ประมาณเท่าไหร่บ้าง มันมีบอกนะครับด้านบนเลยจริงๆทุกอย่างเนี่ยมีบอกแหละ เดี๋ยวผมจะสรุปโดยคร่าวๆ speed 0 60 UC speed 1 60 speed 2 180 3 500 อันนี้ก็ blah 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 จนถึง speed ระดับ 7 นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะรู้นะครับว่าในกรณีที่โชคร้ายที่สุดเราจะต้องเสียเท่าไหร่กันบ้างล่ะพี่ ไอโชคร้ายที่สุดก็คือโดนแบบ 3 รอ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 บด้วย UC นะครับ โชคร้ายที่สุดตั้งแต่ 0 จนถึง 7 นะครับ จะต้องเสียประมาณ 30,000 UC นะครับ และตั้งแต่ 0 ไป 8 นะครับ ก็จะประมาณ 51,700 UC หรือก็คือเพิ่มขึ้นมาประมาณอีก 20,000 กว่า UC และนี่นะครับก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมผมบอกประจำนะครับว่าถ้าเกิดเพื่อนอยากจะได้ 2 เหรียญจริง ๆ และมาถึงขั้น 7 แล้วนะครับ สุ่มต่อไปเหอะ ถ้าเกิดว่าจะเอาเหรียญจริงๆนะ เพราะในกรณีที่เพื่อนๆโชคร้ายนะครับ แตกทุกรอบตั้งแต่ 0 ไป 7 อ่ะ เพื่อนๆอาจจะต้องจ่ายเพิ่มถึง 9,000 UC เลยนะ หรือโดยรวมก็คือประมาณแบบ 2-3,000 บาทเพิ่มอ่ะ ตั้งแต่ 7 ไป 8 ไปต่อเลย มันคุ้มกว่ามากๆ มันเพิ่มอีกแค่ประมาณ 21,000 UC เท่านั้นเอง พูดมาเยอะพอแล้ว ถึงเวลาสุ่มแล้วแหละ ซึ่งจริงแล้วอย่าเรียกว่าคลิปสุ่มดีกว่า เรียกว่าคลิปอธิบายการสุ่ม เฮ้ย จะแตก2รอบเลยอะ <laughs> นี่แค่ขั้นหนึ่งเองนะเว้ย นี่เป็นไงล่ะ ข้ามแค่1ขั้นด้วย อันนี้ยังอยู่ในกรณีที่โชคร้ายที่สุดอยู่นะ ยังไม่มีการแบบข้ามขั้นอะไรใดๆทั้งสิ้น แตก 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 ชอบอย่างในดวงของตัวเองเนี่ยแตก อันนี้ก็ยังโชคร้ายอยู่นะ อันนี้การันตีทุกรอบ การันตีทุกรอบ เจ๋งไปเลย หรือวันนี้ผมไม่ควรสุ่มดีป่ะ ผมรู้สึกไม่ค่อยดีกับวันนี้เลยว่ะ เหมือนจะแตกทุกรอบยังไงไม่รู้ อุ้ย ข้าม2ขั้นว่ะ เฮ้ย โอเค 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 พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ ผมมีสิทธิ์ที่จะข้ามไป3ขั้นแล้วได้8เลย หรือว่าข้ามไป2ขั้นแล้วได้7เลย ถ้าเกิดให้ดีนะ เอาตรงนะครับ จากใจเลยนะ ติดอยู่ระดับ5เนี่ยแหละ และค่อยลุ้นต่อ มันน่าลุ้นจริงๆนะ พออยู่ระดับ6แล้วมัน UC ที่ใช้มันแพงมากไง มันก็เลยแบบกึ่งๆกลางๆ แต่พอเป็นระดับ5เนี่ย มันน่าลุ้นมาก PUBG ไป แต่โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไป โอ้โห 6ว่ะ เอาเป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมขอคิดก่อน แต่สำหรับใครที่กำลังหารถคันใหม่อยู่นะครับ หรืออยากจะซื้อรถคันใหม่ หรืออยากจะขายรถคันใหม่นะครับ ก็สามารถติดต่อมาที่เพจของผมได้นะ เพราะตอนนี้ผมก็รับกลางอยู่นะครับ เพราะคนก็ทักมาบ่อยอยู่เรื่องการกางรถให้เนี่ยแหละ ก็ได้นะ ผมไม่ติดอะไรหรอก อยากรู้แล้วกันว่าเพื่อนอยากจะให้ส่งแบบไหนนะ ผมได้หมดนะ ผมได้หมด ได้หมด